เขินเลย
โอเค กล้องอยู่นี่มาอยู่นี่ ลุย สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้มาที่ Refinement
ใช่ครับผม
เพราะว่าวันนี้มี trunk show พิเศษ สอง อันด้วยกัน หนึ่งอัน อันแรกคือ Barnstormer ครับ อันที่สองคือ
Ring Jacket ครับ
พูดดังๆ
Ring Jacket ครับผม
วันนี้มาอยู่กับมาร์คครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากรู้เลยมาร์คคือผมอะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ Barnstormer เลย Barnstormer คือใครอะไรยังไงบ้างครับพี่
Trousers Maker แหละครับเขาก็มีแบบหลายๆ
โอเค
pattern ก็จะอิงจากพวก Vintage แล้วก็แบบทำแบบ modern บ้างครับ
หลักๆเขาจะทำออกมาเป็นแนวอังกฤษไหม เพราะว่าเป็น forward pleat
ใช่ ใช่ครับ หลักๆก็จะมีพวก forward pleat แล้วก็พวก flat front ก็มีบ้างครับแล้วก็จะมีแบบพวก
อ่า ตามสไตล์ชิโน่
ใช่ครับ แล้วก็แบบผ้าเนื้อผ้าก็จะมีแบบตั้งแต่ wool cotton หลายอย่างครับ แบบยีนของเราก็มี
ผมว่าความพิเศษของเขาคือตัวผ้าชิโน่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะผ้าชิโน่เขาแบบเท่าที่ผมจับมาคือมันนิ่มเป็นพิเศษแต่อยู่ทรง
ใช่ครับ
มันมี process อะไรเป็นพิเศษไหมครับพี่มาร์ค
เอ่อต้องถามเจ้าของแบรนด์ครับ ประมาณแบบวิธีหนึ่งก็คงแบบ wash มา แล้วก็จริงๆ อย่างตัวที่ก่อนหน้านี้ที่ทาง ซี เอส มีอะครับ มันก็จะนุ่มนิดนึง
อืม
แต่ของครั้งเนี้ยครับที่ทาง Refinement ทำอะมันจะหนานิดนึงพี่บิว
เอาเหรอเลือกที่เป็นผ้า cotton ที่หนาขึ้น
ใช่ มันจะหนา มันจะอิงจากแบบเหมือนวินเทจนิดนึงอะครับจะมีแบบสีสี
ครับ
olive แล้วก็สีเบจ
อ่า
ถ้าพี่วิวเดี๋ยวพี่วิวไปจับจะมันจะมันจะหนักมีน้ำหนักนิดนึงใช่ใช่ครับ
ก็คือตัวนี้เลยไหมหรือว่า
มันจะหนักนิดนึง
สไตล์นี้ก็คือเป็นสไตล์ที่แบบค่อนข้างวินเทจหน่อย
ใช่ครับ เราจะทำเป็นเหมือนแบบ
ใช่ไหม
Officer Chino อะครับ Front Pocket จริงๆ
ก็เป็น
มันก็เรียบๆเลยครับ แบบ flat front เรียบๆแบบ
เป็นชิโน่ห้ากระเป๋าปกติทั่วๆไปที่อยู่ในแบบพวกสงครามโลกครั้งที่สองใดๆ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วความพิเศษของแบบครั้งนี้ที่มา trunk show คือทำอะไรได้บ้าง
จริงๆ มันเป็น showcase มากกว่า เพราะก่อนหน้านี้เราขายแต่ที่ Clothier เนาะแต่ครั้งเนี้ยเดี๋ยวจะเอาเข้ามาขายที่
ครับ
Refinement ด้วย แต่ว่าจะมีแค่โมเดลนี้นะ Officer Chino
ก็คือโมเดลที่มาขายที่นี่จะเป็น Officer Chino เท่านั้น
ตัวนี้แหละ ใช่ ตอนเนี้ยใช่ครับ จะมีสองสีเป็นสีเบจกับสี olive ไม่ได้ถึงขั้นแบบสั่งตัดหรอกครับ แต่แค่แบบมอนโรซังเขามาช่วยดู fitting เฉยๆใช่ครับแล้วก็
เป็น Ready to wear ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้สั่งตัดได้
ใช่ครับ แล้วก็มาโชว์พวกโมเดลใหม่ของ ซี เอส เลยครับ
โอเค
คือจริงๆ Purpose หลักๆ ก็คือเหมือนแบบ Barnstormer ก็จะมีวางจำหน่ายที่ Refinement แต่จะเป็นคนละคนละโมเดลกับของ
Refinement
Clothier and Sons
อย่างนี้ถ้าโมเดลที่ชอบของมาร์คสักสักตัวหนึ่งที่แบบอยากจะบอกให้ทุกคนมาแล้วแบบมาดูหน่อยว่าน่าจะเป็นอะไรพี่มาร์ค
ผมก็ชอบตัวเนี้ยตัวที่ผมใส่ Officer Chino ใช่ครับ
ก็คือตัวสีเขียวตัวนี้ เพราะอะไรเอวมันสูงเป็นพิเศษหรืออะไรยังไงที่แบบมันดูน่าสนใจกว่าตัวอื่น
มันก็เอวมันก็จริงๆ มันก็ตามเหมือนแบบพวกวินเทจแหละ
ๆอ่าตัวรุ่นเก่าๆ
มัน มันจะสูงนิดนึงใช่ครับแล้วก็จริงๆ
อ่าอ่า
พวก detail ก็เหมือนพวกวินเทจแหละพี่วิวไม่ได้แบบฉีกอะไรมากครับแต่แค่ว่าเหมือนก่อนหน้านี้ของ
โอเค
ซี เอส อะส่วนมากมันจะเป็นแบบ forward pleat
อืมใช่ใช่ใช่อังกฤษอังกฤษ
ใช่ไหมครับ มันก็จะมีแค่โม มีแค่โมเดลเดียวมั้งที่เป็นแบบ flat front นะครับแต่เนี้ยเราทำแบบเหมือนเลือกตั้งใจเลือกผ้าให้มันหนาขึ้นให้มันแบบอิงจากแบบวินเทจกว่าพวกรุ่นอื่นๆหน่อยครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดไปที่ร้าน ซี เอส อะจริงๆมันจะมีชิโน่อีกหลากหลายแบรนด์เลย
ใช่ครับ
วางขาย
ใช่ครับ
ซึ่งก็จะมีแบบอีกตัวนึงที่ผมชอบมากคือ Anatomica ก็อยู่ที่นู่นเหมือนกัน
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็เป็นสไตล์เดียวกัน แต่แค่แยกร้านกันขาย
สไตล์เดียวกัน ใช่ มันจะคนละแบรนด์ด้วยครับ
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็
แล้วก็ผ้าก็จะหนาไม่เท่ากัน
ใช่ครับผม
ใช่ไหม ย้ายจาก Barnstormer ครับ มาที่ Ring Jacket กันบ้างอะวันนี้คืออะไร เพราะว่ามันจะมีtrunk show ของ Ring Jacket คือวันนี้แหละพรุ่งนี้สองวัน
จริงๆ หลักๆก็เป็น เอ็ม ที เอ็ม กับ เอ็ม ที โอ เลยครับ แล้วก็ราคาเท่าราคา
อ๋อโอเค
single breasted กับ double breasted คือเท่ากัน ปกปกติแบบ
ไม่มีแยกแล้ว
ดี บี มันจะแพงกว่านิดนึงใช่ไหมครับแต่แต่เนี้ยรอบนี้มันก็จะแบบราคาที่
ใช่ครับ ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่อย่างไรบ้างครับ
โอ้โห
เฮ้ย คุณไม่ทำการบ้านเลย
โอ้โห นี่เลยครับพี่บิว
คือปกติแล้ว Ring Jacket มันจะเป็น tier ผ้ามันจะเป็น rank
อืม ใช่ครับผม
ซึ่งเวลาเปิดเล่มเนี่ยมันจะมีเขียน rank ผ้าอยู่ด้านหลัง
ใช่ครับ เริ่มต้นที่ เอ็ม ที โอ ก่อนแล้วกัน
โอเค
ถ้าถ้า เอ็ม ที โอ ก็จะแบบไม่ได้ปรับอะไรเยอะครับ แบบความยาวแขน
ปรับความยาวแขน
ความยาวตัว แล้วก็เก็บเอวอะไรนิดหน่อยครับ
ครับผม
ก็จะเริ่มต้นที่ที่ที่
ที่ที่ที่
หกหมื่นบาทครับ ถ้าเป็นสูท
โอเคถ้าแจ็คเก็ตอย่างเดียว
แจ็คเก็ตเดียวสี่หมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ก็ถ้าเกิดใครฟิต ready to wear ได้อยู่แล้ว อยากปรับนิดๆหน่อยๆ
ใช่
อันนี้คือ option ที่ดี
ใช่ครับ ผมว่าอันเนี้ยก็เป็น option ที่ดีครับ
แต่ถ้าเกิดเป็น เอ็ม ที เอ็ม ล่ะ เอ็ม ที เอ็ม
ถ้า เอ็ม ที เอ็ม จะราคาเริ่มต้นที่ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทสำหรับสูทนะครับส่วนแจ็คเก็ตก็จะ
ครับผม
ห้าหมื่น บาท
อ่า
แต่ Single Breast กับ Double Breast ก็ราคาเท่ากัน
อันนี้คือสำหรับแบบ tier ที่เรียกว่า tier สี่
เริ่มต้นแล้วกันครับ
เพราะฉะนั้นใครเจอผ้าอะไรแล้วเขียนว่าเลขสี่ก็ราคานี้เลย
ใช่ครับผม
อ่า แล้วค่อยๆขยับตามผ้า
ส่วนก็ ใช่ก็มาดูตามที่หน้าร้านได้เลยครับ ผมก็จำไม่ได้
แต่ว่าที่นี่มีแน่นอนคือมีคุณอากิ
ใช่ครับ อยู่วันนี้
เพราะคุณอากิมาแน่ๆ
พรุ่งนี้ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรียกคนนี้มาเนี่ยนี่นี่คนนี้พี่โอพี่โอคำถามคือ
นี่เนี่ยนี่พี่โอพี่โอครับพี่โอ
Barnstormer ที่พี่ชอบที่สุดคือโมเดลไหนครับพี่
จริงถ้า base จากที่เคยใส่มาก็จะเป็นเนี่ยตัวที่ใส่อยู่ เป็นหนึ่งเก้าห้าห้าครับ
ครับ หนึ่งเก้าห้าห้า
ไม่มีจีบเป็น flat front นะครับ chino
ครับผม ซึ่งไม่ขายที่โคดีแอนซัน
ยังมียังมีขายอยู่นะครับ
อ๋อมีขายมีขาย โอเค
แต่ว่าสีกับผ้าก็จะเป็นคนละตัวกัน
อ๋อ โอเค
อย่างที่บอกว่าอันนี้มันจะหนากว่าหน่อยครับ อันนี้มันจะ
โอเคอันนี้คือ
บางกว่านิดนึง
special for ที่นี่
ใช่ครับประมาณนั้น
โดยเฉพาะ
ใช่ครับ ประมาณนั้น for refinement ครับ
อยากถามนิดนึงพี่ใส่ Barnstormer มาสักพักใหญ่เราชอบอะไรของ Barnstormer ครับพี่ในเมื่อมี chino อีกเต็มไปหมดเลยที่
จริงๆก็เรื่องของทรงนะครับ ทรงเขาค่อนข้างดี แล้วก็ผ้าผมว่าเขาเลือกผ้ามาค่อนข้างใส่ง่าย แล้วก็สบายในอากาศบ้านเรา
เห็นพี่ใส่Anatomica บ่อยไหมเหรอ
ใช่ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วแต่วันแล้วแต่สีเสื้อสีอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า
ผมรักผมรัก โอ้ผมรัก
คนละ mood
อ่าโอเค
Anatomica มันก็จะดูถ้าพูดถึง in detail อย่างเงี้ยมันก็จะดูตรงยุคกว่า
ซึ่งจริง Anatomica ผมว่าทรงนะ ตอนนี้น่าจะใกล้เคียงกับตัวนี้มาก
ใช่ครับ ก็ผมว่าก็ใกล้เคียงตัวนี้แหละ
คือ เอวสูงๆแบบนี้เลยแล้วก็ราคาล่ะครับเป็นไงบ้างพี่พี่มาสำหรับ Barnstormer ณตอนนี้ที่วางขายอยู่ที่ Refinement
อันนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทครับผม
ถูกกว่า Anatomica มีกี่สีเขียว
ใช่
มี olive แล้วก็สีเบจครับผม
อ๋อสองสีมาตรฐาน
ใช่ สีใช่ครับ อยู่ตรงตรงกลางเนี่ยใช่ครับ
อยู่นี่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมไปเก็บบรรยากาศใดๆเพิ่มเติมฮะ ที่สำคัญเดี๋ยวขอคุยกับคุณอากินิดนึง
ได้เลยครับ
พวกคุณรอดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวผมผมมาหยิบของ
<laughs> ตะกี้เขาบอกว่ามันเป็นกางเกงที่ทำทรงมาล้อกับยุค หนึ่งเก้าสี่ศูนย์
อย่าไปเชื่อครับเชื่อผมดีกว่าครับ
เชื่อเชื่อพี่นะ
ใช่ใช่
ห้าสิบ นี่คือพี่ชัวร์ๆเลย
ใช่ครับ
เจ้าของแบรนด์ไม่นับ
ใช่เจ้าของเขาผิดพลาดครับพูดไปเรื่อย ผมเนี่ยพูดไปเรื่อย
What is like the main difference from this trunk show um, compared to previous year?
So previous trunk show, we only have a made-to-measure system. Made-to-measure system is, you know, we can add some body corrections like sway back, round back, yeah, something like, and uh, you know, checking your, yes.
Okay. To adjust.
But right now we have more simple uh, type of
Order.
uh, order, yeah.
Yeah.
So which is called M T O. So you can only choose the fabric and, uh, you know, checking the lengths and the sleeve lengths
Okay.
and the, the length of the tr-, uh, trousers and the waist, and that's it. We don't add any body corrections, but, uh, it's very simple, and, uh, we can, we can give you your order with a good price.
The M T O is uh, the lower than the M
Lower, lower than M T O, yes.
MTM. What do you think that is uh, a must to see for the fabric?
For this trunk show, I would say, uh, I bring back this one, the ring jacket original bunch books.
Okay.
So you can find, you know, the very dead stock fabric is very rare. Yeah, so we, we, it, it's worth to check out the bunch books.
Yeah, this one is good too.
Oh yeah, nice. Yeah.
Yeah, this one is very good.
Nice. Nice for jacket. So, but, uh, this is only very limited. We only have two meters, three meters. So if you order this one, it will be out.
It'll be gone.
Very special one.
You'll be just the only one who own this.
Yes, yes.
I know that the M T M and M T O is based on some model.
Mm-mm-mm.
So for here, what, what the model that you base on?
Oh, so this, uh, this trunk show, we, we're using the refinement model as a garment.
Okay.
So they have a single breast set and double breast set, both.
Okay.
You can choose the models and the, and the trouser sizing. The, of course, you know, like some people wearing fifty size for jacket, but the forty-eight size for trousers.
Okay.
Yeah, we, we, we can adjust it.
Ah, we cannot do that with the ready-to-wear suits.
Ah, <laughs> uh, yes, exactly.
Right now you can do that with the M T O stuff.
Yeah, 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 yeah. Yes, yes.
Okay, so how long does it takes for order today?
Uh, it takes about two months right now. This is because refinement is the first stop of the trunk show.
Okay. If you're watching right now and you want to buy like uh, ready to wear or M T O or M T M from the Ring Jacket, maybe next year is gonna be your perfect time to do that.
Yeah.
And
Even if you order uh, M T O, M T M, or ready to wear, so I can check the fitting. <laughs>
ah, okay. Thank you so much for Kunaki.
Thank you. Thank you so much.
Again, we, we met a lot, so
Yeah, sure.
this one is like uh,
<laughs> Every time.
good friends speaking, something like that.
<laughs> Every time.
Yeah.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you so much.
ありがとうございます。
ありがとうございます。
คนอาจจะบอกตัวนี้สวยกว่า แล้วเขาอะรู้สึกว่า
ใช่
เอ้ากูก็ใส่ตัวนี้สวยนะ
ใช่
ไม่มีใครเชียร์กูเลยเหรอ
ไม่ผมวางแผนกับคุณโอไว้แล้วตอนแรกว่าว่าบอกตัวหนึ่งสวยแล้วอีกตัวหนึ่งใช่มันก็เลยจะแบบ
ยังไงนะ ผมโทรหามอนโรซังตัดทรงนี้มาให้พี่เลย
ใช่
ตั้งแต่แรกเลย
ใช่ใช่ผมอะ
แต่ขอเบอร์เขาหน่อยดิ
ผมมา
นี่คนเลยเปื่อยเลยกู
ผมมาตั้งนาน
คนเลยเปื่อย
คุณโอเมื่อเมื่อเช้าเราดีลกันไว้ยังไงนะเมื่อเมื่อเช้าเราดีลกันไว้ยังไงนะคุณเต้ยใส่สวยตัวไหนสวย
คุณเต้ยอะครับ
ไอ้คุณอะไรจะเตรียมอะไรกันเนี่ย
สงสารพี่เต้ยชิบหาย อันนี้คืออันนี้คือเกร็ดความรู้อย่างหนึ่งนะครับ ของครั้งนี้ที่เขาเอามานะครับ ก็คือคุณเจ้าของเอาเล่มนี้มาด้วยเพื่อโปรโมทบางอย่างอ่ะคุณมาร์คมา
จริงๆ เป็นการ styling จากคุณพ่อมอนโรซังอะครับ จริง ๆ ก็จะไล่จากบนลงล่างเลยครับผมส่วนตรงเนี้ยครับทั้งหมดจะแปลจะแปลว่า chino ใช่ไหมพี่ ที่เมื่อกี้บอก chino
ถูกแล้ว
chino chino
chino
chino chino ครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเหมือนเป็นโชว์การ styling ของคุณพ่อเขาเลยครับ ตอนนี้น่าจะอายุ เจ็ดสิบ ปลายๆแล้วครับ
อันนี้คือ Creative Director ของแต่ละแต่ละแบรนด์ครับสุดท้ายแล้วมันจะมีคนหนึ่งครับที่เป็นคุณพ่อจริงๆ
ที่เขาทำ
คือคนนี้นี่อายุ เจ็ดสิบแปด ปีครับอยู่นี่
สรุปผมมั่วใช่ไหมเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ผมช่วยแล้วไง
โอเค แต่อันนี้ผมพูดถูกนะ chino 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 อ่ะ
อ่าถูก เรียกว่า chino pants
อ่าใช่ครับผม ใช่อันนั้นแหละครับ
ช่างรู้จัก
อันนี้คือกางเกงเด็กช่างไว้พกของลับ
อันนี้แบบเป็นกระเป๋าพิเศษของทางกางเกงเขาครับ
เอาไว้เก็บอะไรบ้างครับมา
เอาไว้เก็บ กระบอกน้ำอะไรแบบนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ยังไม่จบครับ คือมีไปอีกที่นะครับ เพราะเป็นงาน grand opening อย่างใหญ่เลยนะครับของ Kohler เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ Kohler เปิดแล้วนะฮะ อยู่ที่อารีซอยสี่นะครับ อยู่ข้างๆกับ Roots แล้วก็ Tempo นะครับ คือตรงข้ามกับฟานกับอันกามันกา แล้วก็ทองสมิธเนาะ เดี๋ยววันนี้พาไปงานที่ผมว่ารวมตัวแก๊งแต่งตัวที่ใหญ่มากๆครับอ่ะไปกันไปกันซอยสี่ข้างในหน้าปากซอยสี่มีเลลาโบด้วยฮะ ไป สวัสดีครับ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 ว้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ไม่ได้เจอนานมาก
สวัสดีครับ
สุดหล่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้คือมาจากนู่นเลยปะ
ศรีราชา
ศรีราชาเลยป่ะงานนี้โดยเฉพาะ
จับไปเลยพี่ปอม
เออยินดีกับมึงด้วยนะ
ขอบคุณมาก ๆ เลย ดีใจที่ได้เจอมา
โอ้โหจังหวะนี้คือจังหวะนี้ไม่ได้แล้วต้องจุบๆแล้วจุบๆ <laughs> ดีใจได้เจอครับ
อันนี้คือ
ยินดีด้วยนะครับ
Black Label นะ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยฮะเชียร์ครับเชียร์ครับ
สุดหล่อ เชียร์ครับเชียร์ครับแล้วไหนไหนของผมอะ
ฮะ
ไหนของผมอะโอ้ย
สองธนกฤษครับสองภารกิจ
เออ
คนชื่อนี้นี่มีแต่เรื่องดี ใช่
เรื่องดีๆที่ว่าคือ
คนดี ๆ ก็เรื่องที่นึกออกนี่แหละ คนดีๆมาเจอกัน
สวัสดีครับ Congratulation นะครับกับสองท่านนี้นะฮะกับ Kohler ประเทศไทยนะครับ ก็
ขอบคุณมากครับพี่ที่มา
ยินดีด้วย ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ ก็ขอให้รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ก็อันนี้คือ Kohler อะไร Red Label
Red Label ครับ
Color Red Label ครับ
อันเนี้ย
ก็ Red Label ครับ Tuxedo
Black Black Label อะไร Black Label
Black Label อยู่นี่วันนี้วันนี้ Black Label
อันนี้ Black Label โคตรหล่อครับโคตรหล่อครับขอบคุณมากๆเลยฮะยินดีมากๆ
ครับผมขอบคุณมากแล้วก็
ขอบคุณครับ Enjoy the party นะครับพี่ห้ามไม่
ฝากเนื้อฝากตัวครับ
ไม่เมาห้ามกลับ
ไม่มาห้ามกลับด้วยเหรอ
ใช่ ไม่เมาห้ามกลับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวให้พี่เต้ยปิดคลิปนิดนึง
ได้ครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแช ครับช่อง Bill Prapat ด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบที่เกสรแป๊บนึง